นะครับจานเดิมๆที่เราถอดออกจากรถมานะครับมันจะเป็นคลื่นนะครับผมนี่ครับเป็นคลื่นแบบนี้เลยนะครับผม ก็นี่ครับเราจะเอามาเจียครับผม นี่ครับช่างเขาก็เริ่มเจียจานนะครับ ของเบนซ์นะครับผมเจียจานก็เจียได้อยู่ประมาณ 1-2 ครั้งนะครับผม นะครับไล่ๆเจียนะครับผม ก็ดูนะครับมันจะเป็น ใสขึ้นนิดนึงครับใสขึ้นจะต้องทำหลายรอบหลายรอบนะครับเพื่อจะให้ได้หน้าแปลนที่เรียบตรงกันนะครับผมนะครับมา ดูนะครับผม ครับผมนี่มาเจียด้านหลังนะครับผมนี่ครับ ก็เริ่มเจียครับผมใช้ตามวิธีของช่างนะครับผมเขาก็จะ กลึงด้านหลังเนี่ยกลึงให้หน้ามาเรียบเหมือนกันเหมือนด้านหน้านะครับนี่ครับก็หมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับหลายๆรอบ จนได้หน้าแปลนที่เท่ากันนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วช่างเขาก็จะเอากระดาษทรายมาถูๆนะครับถอดออกมาแล้วนี่ครับเจียเสร็จแล้วครับเรียบทั้งสองด้านเลยนะครับผมอันนี้บ่าที่ว่าสามารถเจียได้ถึงเท่าไหร่นะครับ มันจะมี center บอกตรงนี้ครับผมว่า